สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับตอนนี้ผมมา งานบุญกฐินบ้านกกตูมนะครับ มาดูอ๋อมีโรงทานนะครับ เดี๋ยวมาดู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 กัน นี่อะไรเอ่ย
มีส้มตำด้วยค่ะวันนี้นะ
ส้มตำนะครับ นี่อะไรครับเนี่ย
ข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวค่ะ
ข้าวเหนียวป่ะอ๋อครับ
ข้าวเหนียวมีข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวแล้วก็ส้มตำ
ค่ะมาจากทีมงานเดียวกันค่ะ
นะครับ อ๋อมีน้ำมีส้มตำเนาะคุณแม่
ส้มตำไก่ทอดข้าวเหนียว
ครับ เดี๋ยวมาใช้บริการ
ค่ะ
ครับผม มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากธาตุพนม
อ๋อเป็น ผม
ของแก๊งสามตะลึงคนเหมามา
อันนี้อันนี้ของแกงสมุนจะมีของแกงสมุนจะมีข้าวเหนียวไก่ทอด
อ๋อ อันนี้
แล้วก็น้ำแต่ของแม่แหม่มเพิ่มขึ้นคือส้มตำค่ะ
อืม อ๋อครับ
ส้มตำ
ผมแม่เบาเบียร์นั่นเหรอครับ
แม่บาเบียค่ะอันนี้ป้าบาเบียค่ะอันนี้ป้าบาเบีย
อ๋อ ผม ป้าเบาเบียร์ป่ะผมก็ติดตามแล้วเพราะว่าวันนั้นนั่งอยู่ เพิ่งออกจากการเพราะผม
คือพานพาน
เข้ามาก่อนผม
กี่กระทงกี่กระทง
อันนี้แม่ อันนี้
อันนี้ระดับนะคะระดับของหมู่บ้านเรานะคะนี้
ป้าใช่ไหมครับ อืมอ๋อนั่นนะ
เราเต็มจัดเต็มค่ะงานนี้
พอดีเพิ่งออกมาจากการเหรอครับเพิ่งมาก่อน เพิ่งมาจากบ้านพี่นัทนะผมจะไปทำไฟห้องเบาเบียร์
อร่อยนะคะส้มตำเราอันนี้สายา
ครับ
สายาว่าส้มตำ
อ๋อ
เลียศอกค่ะ
สวัสดีครับ
แซ่บเลียศอก
เอ้า ไอสอนไปไหน
ใครได้กินแล้วก็เลียศอกแน่นอน เครื่องดื่มทางนี้นะคะเครื่องดื่ม
อ๋อครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับนานๆเจอกันที
ฝากช่องแม่โจ้กกอกด้วยนะคะ
ครับเนี่ยแม่โจ้กกอกนะครับ นานๆเจอกันทีนะครับคนสวยบ้านกกตูม
สวัสดีค่ะ
แม่นผู้ใดน้อนี่นะครับ
สวัสดีค่ะแม่ดากกอกค่ะ
สวัสดีครับ แม่ดากกอกสวัสดีครับ นานๆผมโผล่มาทีนะ
มานานโผล่มาที
ใช่เลยนานๆก็เจอช่างเดี่ยวนะ
อืม ครับ มีอย่างแน่ลงทานมัน
ของแม่ดาก็จะเป็นนึ่งมันฝรั่งนะคะ
โอ้
ปรุงรสเรียบร้อยนะคะ
ปรุงแล้วป่ะครับ
ปรุงแล้วค่ะ
โอ้สุดยอด
หยิบได้เลยนะคะลองชิมดูค่ะว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะคะ
อืม อัน ไฟฮะ ไปเฮ็ดมื้อนี้บ่
ได้เลิกงานเนาะ
เลิกงานเนาะเดี๋ยวผมไปถ่ายอยู่พุ่นเด้อ
จ้า
โอเคเดี๋ยวเอานี้มาให้ผมเนี่ย
จ้าเอาเลยค่ะ
บ่เอาไว้นะผมยังอันนั้นเดี๋ยวผมสิแวะมาเอา
จ้า
ครับ อันนี้ก็ลงทานเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ลงทานนะครับเนี่ย เสื้อเหลืองๆนี่ ก็ลงทาน เงียบกริบเลย อืม นี่ก็โรงทาน
เพราะว่าด้านในมีกล้องหลายตัวแล้วผมก็เลยมาเก็บด้านนอกเนาะ
อืมนี่นี่มีสองกล้องนี่ครับอยู่ข้างล่างเนี่ยอยู่ข้างนอกเนี่ย
แบบว่าจะ ยังไม่หมดนะครับพี่น้องก็จะมีเป็นขนมจีนอีก
อืม
นะ
ขนมจีนใช่ไหม
ขนมจีน พร้อมกับ หมูปิ้งเนาะ หมูปิ้งนะฮะ
หมูปิ้ง
โอ้ยเฮ็ดจังได
พอผู้ใหญ่ก็ลุยเองครับผมจ้างเองเลยนะ
มันจะจะเละเนาะ
อ๋อ
เนี่ยครับพ่อผู้ใหญ่สวัสดีครับ
เองลุยเอง
แม่ผู้ใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นโรงทานแม่ผู้ใหญ่หมดเลยใช่ไหมครับแม่
ของ เอฟ ซี ด้วยนะคะ
อ๋อแม่ผู้ใหญ่กับ เอฟซี
ตามเอฟ ซี ก็ร่วมด้วยค่ะ
อืมนี่
แล้วก็ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมด
สวัสดีครับ ท่านพ่อผู้ใหญ่ อ่าลุยเองเลย อืม
ข้าวเหนียวก็
นี่หมูปิ้ง
ปิ้งไว้อยู่ด้านนี้นะ ยังไม่หมดครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นของโคขุน
โคขุนเนาะเออเนื้อโคขุน
วันชนี
นี่ครับ แม่ก็พับกกอกลงทานนะครับนี่ เดี๋ยวเราก็จะเดินเลาะเลาะไปเรื่อยๆนะครับ
แม่ออฟกับ เอฟ ซี ต้นข้าวนะครับนะก็จะเป็น
อืม
ขนมหวานรวมมิตรเนาะ
อืมรวมมิตร
นะครับหม้อใหญ่ๆ
ของของคุณคุณแม่ออฟเองเลยของออฟเลย
ครับผมสาธุบุญด้วยนะครับนะนี่ก็จะเป็นวัตถุดิบในการทำส้มตำเนาะ ยังไม่หมด
อืม
ก็จะมีจากช่อง YouTube เสือพาไปและ เอฟ ซี ชาวไทยนะครับนะ ก็จะเป็น น้ำสมุนไพรเนาะน้ำสมุนไพรนะฮะ
สมุนไพรแก้อะไร
ครับผมน้ำสมุนไพรบำรุงสุขภาพครับ
อ๋อ
ยังไม่หมดครับ
เรื่องสมุนไพรไว้ใจเสือ
อันนี้ก็เป็น YouTube เสือพามาและ เอฟ ซี ต่างประเทศนะฮะ ก็มีน้ำสมุนไพรเหมือนกันนะครับ เท่ากับว่าสอง สอง สองลังใหญ่ๆนะ
สองหลังใหญ่ๆจากเสือพามาแล้วก็เสือพาไป แล้วก็เสือแล้วมีมีจะมีเสืออีกนะอีกเสือหนึ่งนะ
เสืออะไรเอ่ย
เสือพาแวะ
เสือพาเวะอ๋อดีนะดีดี
แวะไปเรื่อย ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม นั่นแหละ
เนาะก็เนี่ยฮะเป็นบรรยากาศล่าสุด
เนี่ยก็มาเจอคุณตา
สวัสดีครับพี่นาทีครับ
สวัสดีครับ
พี่นา
ครับผม
โอ้ฝั่งนู้นกำลังกำลังแห่อยู่เนาะ
อืม เดี๋ยวรายละเอียดขอลงคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่เข้ารับชมสวัสดีครับ